ย ครับ มีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านะครับจำได้นะครับมาสองรอบแล้วนะครับแต่ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับแต่จำได้นะครับว่ามาสองรอบแล้วเอารอบเดียวก็ได้นะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้วันนี้ขอรอบเดียวนะครับ เปิดโอกาสให้หมู่คณะเราได้รับนะครับญาติโยมที่ทอดผ้าไตรหรือวางผ้าไตรเสร็จเรียบร้อยลงมารับของที่ระลึกแล้วนะครับรับแล้วก็รับเลยนะครับไม่ต้องเข้ามาถึงสองรอบก็ได้นะครับ ที่บอกว่าส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามานี่ก็อยากจะเอาไปฝากลูกอยากจะเอาไปฝากหลานขอสองอันได้ไหมนะครับอันนี้เป็นคำถามที่สุดยอดฮิตเลยทีเดียวนะครับหนึ่งอันนะครับหนึ่งเหรียญเท่านั้นสำหรับหนึ่งบุคคลนะครับ นะครับบุญกุศลนะครับทำเองนะครับแล้วก็ได้เองนะครับใครกินใครก็อิ่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเพื่ออนุเคราะห์นะครับแก่หมู่แก่คณะของเราที่มีจำนวนมากมายเหลือเกินตอนนี้นะครับได้เข้าไปรับเหรียญอย่างพอเพียงนะครับทั่วถึงทุกคนที่มาในงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรารับหนึ่งเหรียญก็พอแล้วนะครับรับหนึ่งเหรียญก็พอแล้วถือว่าเราได้มาร่วมงานและได้ของที่ระลึกด้วยนะครับได้ทำบุญด้วยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุการจริงๆนะครับ